ใครกำลังมองหาร้านรับฟาร์มเกมยอดนิยมใน Roblox นะครับผมที่มีเครดิตฟาร์มมากกว่า 500 งาน แล้วก็มีผู้ติดตามร้านมากกว่า 5,000 คนนะครับผมก็สามารถมาใช้บริการได้ที่ร้าน Superfarm ได้เลยนะครับผมและสามารถใช้โค้ด GAz0K Superfarm เนี่ยเป็นส่วนลดสูงสุดถึง 10%นะครับผมแล้วแต่งานจ้างนะครับผมก็อย่าลืมมาอุดหนุนร้าน Superfarm กันเยอะๆนะครับผมขอบคุณครับ Test test สวัสดีคนด้วยนะครับผม GAz0K นะครับวันนี้ก็มาอยู่ในเกมDemon Slayer RPG 2 กันอีกแล้วนะครับผมซึ่งคลิปนี้นะครับผมก็จะมา สอนแล้วก็แนะนำนะครับผมว่าเราเนี่ยสามารถที่จะรีปราณของเราที่เราใช้อยู่หรือว่ารี Demon Art หรือว่า ศิลปะการต่อสู้ของอสูรเนี่ยได้ตรงไหนได้บ้างในเกมนะครับผมซึ่งอัปเดตล่าสุดที่เข้ามาเนี่ยได้อัปเดตที่รีปราณเข้ามาแล้วนะครับผมซึ่งจริงๆมันไอตรงรีอสูรนะครับผมรีท่าอสูรเนี่ยมันมาก่อนหน้านี้แล้วแต่ผมไม่ได้ทำเพราะงั้นเนี่ยคลิปนี้จะรวมทั้งหมดเลยนะครับผมบอกจุด ทั้งของรีปราณแล้วก็รีทั้งอสูรนะครับผมรี skill อสูรนะครับแล้วก็ มาบอกว่าใช้เงื่อนไขอะไรบ้างนะครับผมซึ่งก่อนที่เราจะไปจุดนั้นกันเนี่ยผมขออธิบายนิดนึงแล้วกันนะครับว่า ในการรีปราณหรือว่ารี Demon Art เนี่ยในเกมนี้สามารถรีได้2ที่นะครับผมนั่นก็คือ1คือตรง store ตรงนี้นะครับผมจะมี game pass 1เกมที่ชื่อว่า Reset Beating Style and Demon Art ตรงนี้นะครับผมซึ่งตรงนี้เนี่ยเราสามารถที่จะซื้อในราคา 300 Robux เนี่ยเพื่อที่จะรีปราณของเราได้หรือว่ารี Demon Art ของเราได้นะครับผมซึ่งจะไม่เสีย เลเวลในการรีนะครับผมโอเคนะครับ แล้วก็เดี๋ยวผมจะพา ไปยังจุดที่เปลี่ยน จุดที่แบบว่าสำหรับคนที่แบบเล่นสายฟรีนะครับผมก็สามารถมาเปลี่ยนได้ฟรีๆเลยนะครับแต่ว่าต้องใช้เงินในเกมนะครับผม ก็คือผมจะเริ่มต้นจากตรงทุ่งนาแล้วกันนะครับผมก็เดินไปทางถ้าเรามองไปทางแบบว่าทางบ้านตรงนาเนี่ยก็เดินไปทางซ้ายนานะครับผมเดินตรงไปเลยนะครับ ซึ่งผมบอกก่อนนะครับว่าเวลาเรารีปราณหรือว่ารี Demon Art ในเกมเนี่ยหรือว่าที่แบบรีสายฟรีเนี่ยเราจะต้องเสียเงิน เยนนะครับผมแล้วก็เสียเลเวลของเราจำนวนหนึ่งด้วยผมจะบอกรายละเอียดตอนที่ถึงแล้วกันนะครับโอเคในเมื่อเราเดินมาด้านซ้ายตรงนี้ก็ขึ้นเขาไปนิดนึงนะครับ ขึ้นเขาไปข้างบนนี้นิดนึงนะครับผมก็ไม่นิดแหละมันก็ค่อนข้างแบบที่กว้างเลยนะครับแต่ว่าดูตามผมได้เลยนะครับผมจะไม่ตัดคลิปนะจะได้เดินตามกันถูกนะครับผมก็เริ่มต้นจากทุ่งนานะครับผมคิดว่าทุ่งนานี่น่าจะเริ่มมากันเป็นแล้วนะเพราะว่ามันมากันบ่อยแล้วนะครับโอเคมาแล้วก็เดินขึ้นเขามาตรงนี้นะครับผม จริงๆมันควรเช้าอ่ะแต่ว่ามันมืดจังเลยเอาเป็นว่าเดินตามผมมาเลยนะครับ โอเคนะครับผมพอเดินไปได้สักพักหนึ่งนะครับผมก็จะ เจอแบบเป็นคล้ายๆแบบว่าเป็นซากปรักหักพังนะครับผมแต่ตัวนี้ยังไม่เจอเลยนะครับ คือพยายามเดินด้านซ้ายมาเรื่อยๆนะครับผมถ้าเจอไอ้ กิ่งไม้แบบนี้ถือว่ามาถูกทางแล้วครับกิ่งไม้คดๆแบบว่าเป็นรากใหญ่ๆแบบนี้ถูกทางแล้วนะครับผมก็เดินขึ้นมาต่อเลยนะครับ คือจริงๆผมอยากจะทำคลิปออกมาแล้วแหละแต่ว่ามันคือหนึ่งเลยมัน เขาเรียกว่าอะไรนะคือผมเนี่ยได้หาข้อมูลแล้วก็หาเงื่อนไขต่างๆมาก่อนนะครับผมโอเคเมื่อเราเนี่ยเดินทางมา เห็นไอ้รากไม้ใหญ่ๆนะครับผมแล้วขึ้นมาตรงนี้จะเจอพิงกายนะครับผมซึ่งเป็น quest ในเมืองใหญ่นะครับก็ปล่อยไปนะไม่ได้เกี่ยวอะไรแต่ว่าตรงนี้เป็นจุด checkpoint จุดหนึ่งนะครับแล้วก็เดินไปตรงนี้นะครับจะเจอเป็นเหมือนกับสะพานหินตรงนี้นะครับผมจะมี NPC 1ตัวนะครับผมที่ชื่อว่า โมโรโรนะครับผมซึ่งโมโรโรตรงนี้เนี่ยเราสามารถที่จะมาคุยเพื่อ reset Demon Style หรือว่า reset skill ของอสูรได้นั่นเองนะครับผมซึ่งเงื่อนไขนะครับนั่นคือเราจะต้องเลเวล85 ก่อนนะครับผมแล้วก็มีเงิน 20,000 เยนในการแลกเปลี่ยนนะครับผม โอเคนะครับมีเลเวล85 แล้วก็มีเงิน 20,000 เยนแต่ว่าเราจะต้องแลกมาด้วยก็คือ แลกมาด้วยเลเวลที่ลดลงไป 40 นะครับผมนั่นก็คือสมมติถ้าเราเวล85 ใช่ไหมแล้วเรามา reset Demon Art เนี่ยจะทำให้เวลเราเนี่ยกลับไปที่เลเวล 45 นั่นเองนะครับผมแล้วก็เราสามารถจะไปคุยกับมูซันเพื่อที่จะเปลี่ยนเป็น Demon Art แบบอื่นได้เป็นการสุ่มนะครับผมประมาณนี้สำหรับการเปลี่ยน Demon Art นะครับผมหรือว่า skill อสูรนั่นเองนะครับผมแล้วก็ต่อไปเป็น จุดเปลี่ยนของ ปานนะครับผมซึ่งก็เงื่อนไขเดียวกันเลยนะครับผมแต่ว่าในเรื่องของปานเนี่ย จะเป็นอีกจุดหนึ่งก็คือเดินขึ้นมาจาก Demon Art นิดนึงนะครับผมก็จะเจอเป็นคล้ายๆกับแม่น้ำตรงนี้นะครับผมก็ข้ามแม่น้ำขึ้นไปนะครับแล้วก็จะเจอสะพานเล็กๆอันนึงนะครับผม เดินตามผมมาเลยนะครับ โอเคนะครับผมก็จะเจอตรงแบบว่าเป็นคล้ายๆแบบเป็นสะพานเล็กๆตรงนี้นะครับก็จะมี NPC 1ตัว ยืนอยู่นะครับผมนั่นก็คือ NPC ที่ชื่อว่าอ่านว่าอะไรวะเนี่ยNPC ตัวนี้นะผมอ่านชื่อไม่ออกนะครับผม ซูเลนเซตอะไรสักอย่างนึงอ่านไม่ออกเอาเป็นว่าตัวนี้แหละครับผมในเลเวล85 เช่นกันนะครับแล้วก็ใช้เงิน 20,000 เยนในการแลกเปลี่ยนแล้วก็แลกเมื่อแลกมาแล้วเนี่ยเลเวลเราจะลดไป 40 เลเวลนั่นเองนะครับผมประมาณนี้นะครับผมสำหรับคนที่จะรีปานนะครับผมซึ่งถามกันมาในคอมเมนต์เยอะมากๆนะครับผมว่ารีปานแล้วก็รี Demon Art ยังไงนะครับผมก็มาตอบในคลิปนี้ทั้งหมดแล้วนะครับผมก็มีอีกก็คือสรุปนะครับผมก็คือสามารถรีได้โดยการใช้Robux นะครับผมซื้อ game pass อันนี้นะครับผมเป็น reset ปานแล้วก็ reset Demon Art ซึ่งไอ Game Pass อันนี้เนี่ยมันจะไม่เสียเลเวลนะครับผมก็คือรีปุ๊บก็คือจะเป็นการ reset ปราณแล้วก็ reset Demon Art ไปเลยนะครับไม่ต้องเสียอะไรเลยนะครับผมเสียแค่ Robux นะครับผมแล้วก็อีกทางหนึ่งคือ NPC ในเกมนะครับผมเราต้องมีเลเวล85 แล้วก็เงิน 20,000 เยนนะครับผมแล้วก็เราจะเสียเลเวลไป 40 เลเวลประมาณนี้นะครับผมโอเคนะครับถ้าคลิปนี้ผมพูดติดๆขัดๆไปหรือว่าพูดผิดพลาดตรงไหนต้องขออภัยจริงๆนะครับผมแล้วก็ขอบคุณทุกคนที่ดูคลิปนี้จนจบด้วยนะครับแล้วก็ขอบคุณคนที่กด Subscribe ช่อง GAz0K นะครับผมเป็นสมัครสมาชิกช่อง GAz0K ต้องขอบคุณมากๆจริงๆนะครับผมถ้าอยากให้ผมทำคลิปข้อมูลอะไรต่างๆก็สามารถคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับผมงั้นผมขอตัวลาไปก่อนนะครับผมบ๊ายบาย โอเคนะครับผมก็กลับมาในช่วงท้ายคลิปตรงนี้คือช่วง Ask GAz นะครับผมก็จะหยิบคำถามที่ผมสามารถตอบได้เนี่ยมาตอบให้เพื่อนๆฟังกันในท้ายคลิปตรงนี้เพื่อเสริมความรู้เกี่ยวกับเกมต่างๆที่เราเล่นกันนะครับผมซึ่งคำถามในวันนี้ผมยกมาทั้งหมด5คำถามนะครับผมคำถามแรกจากแพท CGO นะครับผมเขาถามว่าทรงผมของผมหายทำไงดีครับซึ่งในเกม Demon Slayer 2 เนี่ยทรงผมบางทรงผมใน Roblox เนี่ยมันไม่ support กับในเกมเพราะงั้นเนี่ยให้เราทำการเปลี่ยนทรงผมใน Roblox แล้วก็ค่อย reset ตัวละครในเกมเอาเพื่อให้ผมเนี่ยมันกลับมานั่นเองนะครับผมถ้าใครผมหายหรือหัวล้านก็เปลี่ยนทรงผมใน Roblox เอานะครับผมประมาณนี้นะครับแล้วก็คำถามที่2นะครับผมจากคนที่ชื่อว่าศิลวิทย์นะครับผมเขาบอกว่าผมทำ quest ปราณเสร็จไปแล้วอันนึงแล้วมันไม่มีอะไรต่อเลยก็เลย reset ตัวละครแล้วก็เกิดมาในเมืองแต่พอลองใช้ skill แล้วมันไม่ขึ้นอะไรเลยครับคือผมทำไม่ครบหรือว่ายังไงครับขอความกรุณาด้วยครับคือหลังจากที่เราเนี่ยครับผมทำ quest ปราณขั้นแรกเสร็จในเวล15ใช่ไหมครับเวลาเรา reset ตัวละครปุ๊บใช่ไหมเวลามาเกิดใหม่เนี่ยคือให้เราทำการกด G นะครับผมเพื่อสูดลมหายใจเข้ามันจะมีหลอดซ้ายบนขึ้นแล้วก็ให้เราทำการกด skill ก็คือ เป็น skill E นะครับผมซึ่งถ้าเป็น default หรือว่าค่าเริ่มต้นจะเป็น skill 1จะเป็น E skill 2จะเป็น R skill 3จะเป็น T นะครับผมก็คือต้องสูดลมหายใจหรือว่าสูดปราณก่อนใช้ skill นั่นเองนะครับผมแล้วก็คำถามต่อมานะครับผมจาก DD Oak นะครับผมเขาบอกว่าพี่ครับผมฆ่าบอสสุดท้ายไม่ได้ครับคือมันโดดไปมาที่ดีหลายครั้งแล้วหลายชั่วโมงยังไม่ได้เลยผมเวล40น่าจะเป็นบอส ซูซามุระหรือเปล่าที่มันใช้บอลในการสอบเข้าหน่วยใช่ไหมคือไอ้บอสตัวเนี้ยมันพยายามหนีเราครับผมคือมันใช้บอลมันจะสร้างระยะห่างเพราะงั้นเนี่ยให้เราเนี่ยล่อมันเข้ามุมแล้วก็ค่อยใช้ skill พุ่งเข้าไปหรือว่า skill ที่แบบว่าเป็นการพุ่งหรือว่าเป็นการ dash เข้าไปฟันแล้วก็ค่อยหนีออกมาอีกทีหนึ่งนะครับผมทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะครับผมถ้ามีตี้ก็อาจจะเร็วขึ้นหน่อยอาจจะช่วยในเรื่องของ ให้เราเนี่ยฟาร์มแบบว่าฆ่าได้ง่ายขึ้นประมาณนี้นะครับแล้วก็คำถามต่อมานะครับผมจาก XDDD Channel ก็ถามว่า พี่ฮะพี่ฮะแขนผมหักต้องรักษายังไงครับ คือเวลาแขนหักในเกมนี้ให้เราทำการไปยังเมืองแล้วก็ซื้อ bandage ในการรักษาแขนของเรานะครับผมประมาณนี้นะครับ โอเคนะครับผมคำถามต่อมาจากบอมยาฮูนะครับผมเขาถามว่าพี่ครับผมใช้ปราณวายุผมสามารถเปลี่ยนเป็นปราณอื่นได้ไหมครับ จริงๆ คลิปนี้ก็เป็นคลิปที่มันบอกว่าเราสามารถเปลี่ยนปราณได้ไหมนั่นเองนะครับก็ย้ำอีกทีแล้วกันก็คือ เราสามารถเปลี่ยนปราณที่เราใช้ได้ต่อเมื่อเราเลเวล 85 และมีเงิน 20,000 นะครับผมหรือว่าเราอาจจะเปลี่ยนโดยการใช้ Robux ในการเปลี่ยนก็ได้ ซึ่งมันจะไม่เสียเลเวลนั่นเองนะครับผมตามที่คลิปต้นคลิปจนถึงท้ายคลิปบอกเลยนะครับผมโอเคครับ แล้วก็คำถามสุดท้ายนะครับผมจากปาล์มอำนัทนะครับผมถามว่าเป็นอสูรกับร่างเป็นคนยังไงครับ คือถ้าเป็นอสูรแล้วเนี่ยกับร่างเป็นคนเราจะต้องใช้ game pass ซึ่งมันจะเป็นหน้าเรนโกคุในหน้า game pass ในเกมนะครับผมเลื่อนลงมาข้างล่างสุดเลยนะครับ ก็ราคา 500 Robux นะครับผมมาทำการ reset ทุกอย่างในตัวละครเราก็คือกลับไปเริ่มต้นใหม่เลยนะก็คือสามารถเปลี่ยนจากอสูรเป็นคนหรือว่าเป็นคนแล้วเป็นอสูรได้นั่นเองนะครับผมประมาณนี้นะครับ ก็ถ้าใครอยากถามก็พิมพ์คอมเมนต์ถามใต้คลิปได้เลยนะครับผมก็ขอตัวลาไปก่อนครับผมบ๊ายบาย